ตรงนู้น
15,000 บาทนะครับ มีใครกรี๊ดขึ้นมาอีก 15,000 บาทนะครับมีใครให้มากกว่า 15,000 บาทไหมครับ
15,000
15,000
แฟนคลับนี่เขาแยกโซนกันเหรอไงฮะเนี่ยเขาแบ่งตามฐานันดรเหรอฮะยังไงเธอ15,000เอาเร็ว15,000
15,000 15,000 ไปที่ 20,000 บาทครับ 20,000 บาท
20,000 อ่ะ20,000
20,000 บาทนะฮะ
เฮ้ยนายใหญ่เริ่มโทรเข้ามาแล้วเว้ยตอนนี้
นายใหญ่โทรเหรอ
โอ้โห
น้อยหน้าไม่ได้นะฮะตอนนี้ เอ๊ะมีใครชูตรงนั้นอ๋อชูมิสแบนไม่เกี่ยวกัน
เออไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับรู้สึกว่าน้องนิดอยากจะพูดอ้อนนิดนึง เอ๊ะมีคนชู20,000นะครับ 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทนะไหนน้องนิดพูดอ้อนแฟนคลับนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ก็บริจาคครับถือว่าช่วยกันบริจาคเนาะก็เท่าไหร่ก็ได้
น่าสงสารมาก โอ้ 25,000 บาทแล้วนะตอนนี้ 25,000 บาทนะฮะรู้สึกว่าตอนนี้มีการกดโทรศัพท์กันถามหานายใหญ่นะฮะ
เอาละฮะตอนนี้อยู่ที่ 25,000 ผมมั่นใจว่ามันต้องได้มากกว่านี้แน่นอน เพราะว่าเสื้อมีประมาณของลายเซ็นและใครก็ตามที่ชนะการประมูลจะได้ขึ้นมาก่อน และถ่ายภาพและคุยกับริทเป็นเวลายาวนานมากนะฮะเป็นเวลายาวนานมากนะอยากไม่เอ่ย อ่ะอยากไม่เอ่ย อยากตอนนี้เท่าไหร่
30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทนะฮะตอนนี้
30,000 แล้วนะครับตอนนี้ 30,000แล้วครับ 30,000แล้วนะฮะ
เสื้อเล็กพุ่งราคาพุ่งไป 30,000 บาทแล้วนะ 30,000 บาทแล้วครับผม35,000 บาทนะครับ
35,000แล้วเหรอครับ
35,000 ตรงนู้นนะครับ 35,000 ด้านนู้นนะฮะ
โอ้โห 35,000 แล้วนะฮะ
มาทีละ 5,000 บาทนะครับกดโทรศัพท์อีกได้นะฮะตอนนี้
35,000ครับตอน